โอ้แล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เกมบัสไตผมก็ได้กลับมาแล้วไงแล้วก็พอกับปืนอะไรก็ไม่รู้เป็นปืนที่แบบว่า เห็นมานานละแต่เขาไม่เคยได้หยิบมาเลยสักทีก็ ดูว่าจะไหวว่าปืนเนี้ยก็จะมาทำ challenge เหมือนเดิมครับเว้ยว่าเล่นปืน ชื่อปืนอะไรวะ เออมาละชื่อปืนนี่ชื่อว่า เอฟ เอ็น สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เกินปะ เออพอดีก็ตามนั้นแหละก็มาเล่นปืนนี้กันนะครับเซตกันเลยว่าผมจะ ผมเล่นเซตไหนเออนี่ครับเซตที่ผมเล่นก็คือเป็น ตามที่เห็นแหละผมเวลแค่สิบแปดเองก็ตามสไตล์ผมก็คือตาม top เซิร์ฟครับก็ เขาไม่น่าจะวางยาหรอกปืนก็ค่อนข้างที่จะเท่อะเท่เอา เกือบเออไม่หมดคำจะพูดเลยมาดู stat กันเลยว่ามันจะเฟี้ยวอะไรกันเชียวคือ damage ก็คือสิบแปดก็ไม่ได้แย่นะเสียไม่ได้แย่ว่ามีอัตราการยิงแค่ตั้งเจ็ดสิบอะอัตราการยิงอะโอ้โหก็โอเคแล้วพูดปากแล้วเหือปากเหม็นวะโอเคมันเริ่มกันเลยวันนี้จะเอามาแชมป์จะเอามาแชมป์เอาแชมป์เว้ยโอเคไปดูกันเลยเย้ โอเคมันเริ่มมันไหลแล้วก็จะไหวหรือเปล่าวะ ปืนใหม่นะไม่มันไม่ใหม่เดี๋ยวมันเก่าแล้วแต่มันใหม่สำหรับผมไง ก็ผมไม่เคยเล่นอ่ะเออเข้าใจกันนะ ไม่เคยหยิบมาเล่นเลยปืนประหลาดนะ และเป็นปืนที่แบบว่าล็อกด้วยนะ ปลดล็อกไม่เหมือนใครอ่ะ ปลดล็อกไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอ่ะ ชาวบ้านแบบปืนใหม่มาก็คือ เก็บ part เอาใช่ปะเก็บ part ถึงยี่สิบหรือว่าสิบวะแล้วยี่สิบนั่นแหละยี่สิบแล้วก็ได้เลยเอ๊ะหรือว่าสิบวะ ยี่สิบ ไม่รู้ว่าสิบคลิปนี้มีคำหยาบนะครับก็ ควรใช้จักรยานในการรับชมนะโอเคปะ ควรใช้จักรยานในการรับชมใครที่มีพ่อแม่อยู่ใกล้ก็ชวนพ่อแม่มาดูด้วยแล้วกดกด sub ด้วยโอเค <laughs> เป็นการตลาดแบบไหนนะ ใครที่พ่อแม่ดูด้วยครับอย่าลืม ให้พ่อแม่มาดูแล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้พ่อแม่แนะนำว่าคำหยาบคำนี้พูดไม่ได้นะหนู ก็จะมีคำหยาบกันบ้างเออก็ตามอารมณ์คนเล่นเกมอ่ะนะก็เข้าใจกันหน่อย เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ไหมนะ เราเก็บได้แค่เงินไง เราทำ challenge อ่ะ โอ้ challenge อะไรวะนี่ ช่องเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วไง เราแม่ง ปึ๊บปึ๊บนี่ไงได้ปืนแล้วแล้วก็ซื้อกระสุนพร้อม แต่อันนี้เราไม่พร้อมแล้วเกาะเราไม่พร้อมเลยโดนลูดที่เดียวก็หายแล้ว แป๊บนึงนะขอทิ้งก่อน อาเชียบอะ เฮ้ยไม่เก็บอ่ะเก็บสิเออ ไม่เก็บอ่ะ ตายนะไม่เก็บตายนะ เป็นปืนที่แบบว่าไม่ใช่ตระกูลเอ้ยมันความเป็นจริงมันเป็นปืนตระกูลอะไรวะ เอ อาร์ หรือ เอ เอ็ม จี วะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้เรื่องปืนนะ sorry ไม่ได้เก่งเรื่องปืนอะ ผมไม่ได้เป็นทหาร พอดีผมไม่ได้เป็นทหารนะทุกคน sorry sorry พูด sorry sorry แต่กด unsub แม่มเลยนะคนดูว่า ว่าแต่เราฟาร์มนานแล้วเราพร้อมยิงแล้วปะวะ มาผมว่าผมพร้อมแล้วว่ะ ผมว่าผมพร้อมแล้ว
Incoming.
ผมซื้อสองกระบอก เอ้ยไม่ดีกว่าไม่เอ้ยขายอะ อันนั้นแน่ขายอะ โอ้โห bot ปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ bot ดิเออไม่ใช่ bot ทุกคนนี่คือคน เฮ้ยเชี่ยก็น่าจะน่าจะ bot แหละ เฮ้ยคนดิโอ้โหร้านนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเซ็งว่ะ ไม่ได้แชมป์สักทีคนดูเบื่อแล้วอย่าคนดูแบบโอ้ยเชี่ยนี่กากแม่งกด unsub แม่มเลยอย่างเงี้ย โอเคผมจะมาโชว์ความโหดให้คนดู ว่าผมแม่แบบไปเล่น Roblox มาแล้วผมเก่งขนาดไหน อาชิบเมื่อกี้มีคนยิงกันข้างหน้านี่ก็เจอละ โอ้โหแล้วปืนอย่างนิ่ง
Vortex blast engaged.
ปล่อยปล่อยอีกาอีกาน้อยอีกาน้อยนี่ใครอะนี่ใครอะนี่ใครอะเอ้ยเฮ้ยหยิบหยิบผิดปืน sorry เฮ้ยต้องกดสองลูกเลยนะ กดสองเม็ดดิ เอ้ยอยู่ไหนเอ้ยข้างบนนี่ไงเราเจอแล้วเราเจอแล้วเจอแล้วได้ยินเสียงนะ ใช่เปล่าเออไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย sorry อืมอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ พี่มาแล้วนั้น นั้นพี่มาแล้วนั้น เย้อยู่นี่เปล่า อยู่นี่เปล่าเฮ้ยทำไมเงียบจังอ่ะ เหงานะนี่ อืม อืม ได้สองคิวแล้วทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะอืมเตอร์บอท เตอร์บอท
Eliminated.
กูวิ่งหาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ยที่บอทดีกว่า ทำไมอ่ะแรงผมไม่สูงเฮ้ยใครอ่ะ โอ้โหพอละ พอกูพอเลยกูพอเลยปืนเชี่ยแล้วมันเล็งยากชิบหาย ลูกซองกดเป็นเดียวตายเดี๋ยวบ้ากูจะบ้าโอเคโอเค โอ้โห สี่คิวนี่คือ เฮ้ยสองเลยสองคิว สองคิวนี่แบบ ใช้ลูกซองอีกสองก็คือปืนนี้ยิงบอทจะบ้า เฮ้ยตั้งชื่อปืนใหม่ดีกว่าปืนยิงบอท เฮ้ยเสียงใครโดดอ่ะ ใครโดดวะ มันอยู่ข้างบนน่ะอยู่ข้างบนอ่ะรู้เลยอยู่ข้างบนชัวร์ อ้า อย่ายิงผมนะผมคนดีผมคนดี ใครทำ quest วะ
Vortex blast engaged.
Enemy hit! Taking fire!
อ่ะแล้วกูยิงคนแล้วไงยาว ลุกขึ้นมาดิเพื่อนลุกขึ้นมา ไม่ให้ลุกอะ โทษเทสอเร่
Mega kill!
ไปละของแบบเนี้ยไม่ให้ อืมมารอบนี้ผมเอาไงเดี๋ยวสิบสี่คนตอนนี้เราได้ห้าคนแล้ว แม่เล่น Roblox กลับมาก็ฝีมือยังอยู่ไงทุกคนไม่ต้องห่วงทุกคนเห็นผมเล่น Roblox ได้แบบอุ้ยกลับมาเลยเฮ้ยพี่คนนี้กลับมาแล้วแบบว่า เออยังไงดีวะเฮ้ยเล่นกากไหมยังไงก็เหมือนเดิมครับผมกาก
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยใครอะ แอนนั่นนะคนเดิมซะด้วย อะไรอีกาน้อยไปก่อนแล้วกันเออยังไม่ถึงนะนะ
Vortex blast engaged.
กาน้อยอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะอืม อืม
Enemy hit!
เฮ้ยยิงยิงคนที่นี่เหรอเราอุตส่าห์ฆ่าเมื่อกี้ เราอุตส่าห์ฆ่าเขาเมื่อกี้ยิงทำไมไอ้ ไอ้ sorry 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 อืมมาเลย อีกคนอีกคนอีกคนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บนึง เจอกันเจอกันเอ้ยแล้วไม่ปีนอ่ะคือนาย มาพร้อมละเฮ้ยผมยัดกระสุนพร้อมมัน บอกพร้อมแต่ขอยัดกระสุนก่อนไง ซ้ายขวาหน้าหลังตอนนี้ใส่หูฟังข้างเดียว ท้าทายตัวเองจัดไม่ใช่อะไรหรอก จำกัดเสียงตัวเองเฮ้ยอ่าแน่แน่ สวัสดีครับชาวโลกเอ้ย วิคนนี้มันสไลด์ตึง เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยอ่ะเจ็บนะน่าเจ็บนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะอะไรอ่ะ
Taking hit!
ไอสัตว์เล่นนี่เลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
Wicked sick!
เฮ้ย อ่าขอบคุณมากกูได้กูได้ปกคลิปแล้ว เขาลงที่เดิมป่ะ ไม่ลงหรอไม่เอ้ยอาจจะเอตัวเอง อาจจะเอตัวเอง
Enemy hit! Vortex blast engaged.
เฮ้ยปืนนายกากจังอ่ะ ไอ้
The safe zone has been redefined.
โอ้โหเหี้ยปืนมันกากมาก กลัวคืนก็ได้วะ แค่ถ่ายปกคลิปไปเฉยเอาคืนละเอาคืนละเอาคืนละ เราแค่ถ่ายปกคลิปไปเฉยนะเฮ้ยมันเอาเราปืนเราไปวะน่ะ ไม่นะ นั่นปืนเรา โอ้ปืนมันกากจังอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
Vortex blast engaged.
พี่เกลียดตัวนี้ยังวะ มันแบบคล่องตัวมาเขาจะลิ้นพัน รวด
Enemy hit!
อ่ะนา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 ตายนะตายนะอย่า
Taking fire!
ยิงมัวแล้วยิงมัวแล้วตายไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นวาย เฮ้ยมันเอากาเร็วมายิงผมอะ เฮ้ยอ่านายกลับมาแล้ว สวัสดีครับท่านสมาชิกโอ้ปืนมึงดีจังอ่ะ เอาแล้วไง แล้วไงแล้วไงอ่ะเอาจังหวะนี้ยังไงอ่ะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โหเชี่ยมันคล่องตัวช้า ปืนแม่งความคล่องตัวน้อยจะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มึงอีกแล้วนะ เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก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  ลุกลุกลุก อืม โอเคเราเป็นมิตรกันนะปะ
Wicked sick!
เอาปืนกูคืนมาแต่ไม่ใช่นี่หว่า ไอ้ปืนเรามันมันซื้อใหม่ปะวะ โอ้โหเอาปืนคืนมาได้ปกคลิปแล้ว ไม่ใช่นี่ปืนเราเหรอเออนี่ปืนเราปืนเราเนี่ยแต่มันใส่ skin ไง เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ อืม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  ว้ายิงไม่ตายเจ้ยโป้งอ่ากูตาย